วุ้นทำออกมาได้สวยงามไม่แยกชั้นแล้วก็ไม่คายน้ำเคล็ดลับก็ง่ายมากๆเลยค่ะยายแต้วครัวคำโตโตสวัสดีค่ะคลิปนี้ก็จะมีวิธีทำวุ้นกะทิใบเตยทำเป็นชั้นๆน่าทานน่าทานกลิ่นหอมใบเตยหวานมันกะทิวิธีทำก็ง่ายมากๆเลยค่ะอันดับแรกเลยก็มาเตรียมน้ำหนึ่งถ้วยตวงหรือว่าสองร้อยห้าสิบมิลลิลิตรผงวุ้นหนึ่งช้อนโต๊ะแล้วก็บวกอีกครึ่งช้อนโต๊ะคนให้ผงวุ้นและน้ำเข้ากันแล้วก็พักไว้ก่อนประมาณสิบห้านาทีเพื่อให้ผงวุ้นอิ่มน้ำเวลานำไปทำวุ้นวุ้นจะได้ไม่คายน้ำแล้วก็ไม่แยกชั้นค่ะระหว่างที่รอเราก็จะมาเตรียมใบเตยใช้แค่เจ็ดใบก็พอหั่นเป็นชิ้นเล็กๆเพื่อง่ายต่อการปั่น นำลงโถปั่นเติมน้ำให้ท่วมใบเตย เสร็จแล้วก็นำมากรองแยกกากออกสำหรับสูตรนี้จะใช้น้ำใบเตยเข้มข้นแค่หนึ่งกระบวยก็พอหรือประมาณหนึ่งร้อยมิลลิลิตร อย่าใช้มากเกินไปเพราะว่าจะทำให้มีรสเฝื่อนหรืออาจจะขมแล้วก็เหม็นเขียวได้ค่ะแล้วมาเตรียมพิมพ์ทำเค้กวุ้นกันต่อวันนี้จะใช้เป็นทรงกลมขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางที่หกนิ้วครึ่งความลึกก็สองนิ้วถ้าตวงกับน้ำก็จะได้หนึ่งลิตรหรือว่า หนึ่งพัน มิลลิลิตร ค่ะถ้าหากไม่มีจะใช้เป็นทรงสี่เหลี่ยมก็ได้นะคะแล้วก็จะมีกะทิใช้ที่ สี่ร้อยมิลลิลิตร หรือว่าถ้าหากท่านไหนไม่มีถ้วยตวงก็จะใช้แบบตาชั่งก็ได้นะคะยายแต้วใช้อยู่เป็นประจำก็จะเป็นตาชั่งหรือว่าเครื่องชั่งของ SUNFORD มีใบรับรองจากสำนักงานกลางชั่งตวงวัดด้วยค่ะใช้ได้ทั้งแบบใช้ถ่านหรือจะใช้แบบเสียบปลั๊กไฟบ้านก็ได้เช่นกันนะคะ และตัวเลขตัวใหญ่ๆอ่านง่ายบอกน้ำหนักเป็นมิลลิกรัมเลยค่ะยายแต้วจะชั่งน้ำตาลให้ดูนะคะน้ำหนักของถ้วยก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ กรัมกดปุ่มสีเหลืองตั้งค่าน้ำหนักถ้วยให้เป็นศูนย์ น้ำหนักถ้วยก็จะหายไปนะคะต่อไปก็จะเป็นน้ำหนักของน้ำตาลทรายค่ะและวุ้นสูตรนี้ยายแต้วจะใช้น้ำตาลที่หนึ่งร้อยกรัมถ้าหากท่านไหนต้องการความหวานเพิ่มก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะและหลังตัวเลขหนึ่งร้อยก็จะเป็นจุดทศนิยมถ้าหากเราต้องการชั่งของที่มีน้ำหนักเบาๆอย่างเช่นใบชาก็สามารถอ่านค่าของน้ำหนักได้แม่นยำแล้วก็ง่ายมากๆเลยค่ะ ต่อไปก็มาเตรียมน้ำเพื่อต้มวุ้นกันต่อน้ำเปล่าที่สองถ้วยตวงหรือห้าร้อยมิลลิลิตร และผงวุ้นที่เราแช่ไว้ก็ครบเวลาแล้วก่อนที่จะเทลงหม้อก็คนนิดนึงค่ะ นำหม้อขึ้นตั้งไฟเปิดไฟกลางแล้วคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆอย่าหยุดคนนะคะเพราะว่าผงวุ้นจะติดก้นหม้อจะทำให้มีกลิ่นไหม้ได้ค่ะ แล้วปล่อยให้เดือดประมาณ สามถึงสี่ นาทีแล้วเติมน้ำตาลทรายลงไป คนไปเรื่อยๆจนน้ำตาลละลายหมด และสังเกตว่าไม่มีผงวุ้นติดไม้พายก็ตักน้ำวุ้นออกประมาณสามกระบวยหรือประมาณสามร้อยมิลลิลิตร ส่วนนี้จะผสมกับน้ำใบเตยจะทำเป็นวุ้นใบเตยค่ะเสร็จแล้วพักไว้ให้อุณหภูมิลดลงนิดนึงนะคะ แล้วน้ำวุ้นที่อยู่ในหม้อก็เติมน้ำกะทิลงไปตามด้วยเกลือป่น เกลือป่นก็จะช่วยเพิ่มความกลมกล่อม ขั้นตอนนี้ก็สามารถชิมรสชาติได้เลยนะคะ ท่านไหนชอบหวานก็เพิ่มน้ำตาลลงไปค่ะ แล้วคนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเดือด สังเกตจากขอบหม้อถ้าเดือดเล็กน้อยแบบนี้ก็ปิดไฟเลยค่ะ อย่าปล่อยให้เดือดนานเกินไป เพราะว่าจะทำให้เนื้อวุ้นกะทิไม่เนียนนะคะ และวุ้นใสที่เราเตรียมไว้อุณหภูมิลดลงแล้วก็เติมน้ำใบเตยสดลงไปค่ะ ก็อย่าให้น้ำวุ้นร้อนเกินไป ถ้าเราเติมน้ำใบเตย ใบเตยก็จะเกิดเม็ดเล็กๆทำให้ไม่น่าทาน และแนะนำอีกอย่างหนึ่งถ้าหากท่านไหนไม่ชอบกลิ่นเหม็นเขียวของใบเตย ก็ใช้ปริมาณแค่ ห้าสิบมิลลิลิตร ก็พอนะคะ เสร็จแล้วพักไว้ก่อนประมาณ ห้า นาทีเพื่อให้อุณหภูมิลดลงหรือว่าให้วุ้นเซ็ตตัวนิดนึงค่ะ เวลาตักราดบนพิมพ์น้ำวุ้นจะได้ไม่ไหลรวมกัน จากนั้นก็ทยอยตักราดลงไปทีละช้อน แต่ละชั้นก็พักไว้ประมาณ สิบ วินาที แล้วก็ตักราดไปเรื่อยๆจนกว่าจะเต็มพิมพ์ ถ้าหากน้ำวุ้นใบเตยและก็วุ้นกะทิไหลรวมกันบ้างก็ไม่ต้องกังวลนะคะ ก็จะเป็นลายสวยๆออกมาก็น่าทานเหมือนเดิมค่ะ และด้านบนสุดจะเป็นวุ้นกะทิส่วนที่เหลือ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะพักไว้ประมาณครึ่งชั่วโมงหรือจนกว่าวุ้นจะเซ็ตตัว พอวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะมาแกะออกจากพิมพ์กันนะคะ กดนิ้วลงไปบนวุ้นเบาๆแล้วก็ดึงออกมาจากข้างพิมพ์ เท่านี้วุ้นก็จะหลุดออกจากพิมพ์แบบง่ายๆแล้วค่ะ แบ่งเป็นชิ้นๆใส่จานเตรียมเสิร์ฟ เราจะมาดูลายของวุ้นกันนะคะ ลายของวุ้นทำออกมาสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็วุ้นไม่แยกชั้น รสชาติของวุ้นก็อร่อยหอมใบเตย ถ้าหากท่านไหนชอบทานวุ้นก็ลองไปทำลายนี้กันดูนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆ แล้วก็ทำออกมาก็น่าทานด้วยค่ะ ค่ะสูตรขนมอร่อยๆแบบนี้บายยายแต้วครัวคำโตโตขอบคุณที่ดูจนจบคลิป ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ